มาค่ะ
แม่แม่อยู่โรงพยาบาล
มาค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กันที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมายื่นหนังสือกันที่นี่เป็นสถานที่ต่อไปนะคะ เรื่องการจัดการโควิดในเรือนจำนะคะ หลังจากที่เพื่อนของเราที่เข้าไปทั้งเก้าคนในตอนแรกเนี่ยติดโควิดกันไปถึงสี่คนจากข้างในนั้นเลยนะคะ เราก็เลยต้องยื่นหนังสือเพื่อเรียกร้องให้มีการจัดการกับโควิดในเรือนจำที่ได้ผลมีประสิทธิภาพแล้วก็ไม่ได้แค่พูดแค่ลมปากเนาะว่าแบบจะจัดการจัดการแล้วก็ไม่ได้จัดการนะคะ สุดท้ายก็ยังมีคนที่ติดโควิดจากในเรือนจำอยู่ดีนะคะ เราก็เลยต้องมาดำเนินการเรื่องนี้กันนะคะ ก็คือประชาชนเนี่ยต้องร้องเรียนทุกอย่างเนาะ ถ้าแบบเห็นเห็นแล้ว
อีกเรื่องหนึ่งก็ อีกอย่างคือ อย่างที่บอกว่าเรือนจำมันเป็นสถานที่ปิด เพราะฉะนั้นแล้วมันควรจะต้องเป็นพื้นที่ที่ปลอดภัยจากโควิดมากที่สุดแต่ว่า
อืม ใช่ มันกลับเป็นพื้นที่ที่อันตรายกับโควิดมากที่สุดนะคะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวรอ เออเดี๋ยวลุงกับ เออพี่แหวนจากทีม First Aid Volunteer ห้าสามนะคะ จะไปยื่นหนังสือกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นกันว่าเดี๋ยวจะมีท่านใดใครออกมารับไหม หรือว่าเราต้องยืนรอกันนะคะ
แล้วแล้วเมื่อไหร่จะมีใคร
อ่านะคะ ลุงเดินแล้วนะคะ ลุงนำแล้วนะคะ พี่แหวนตามนะคะ ไปค่ะทุกคน
น้องนั้นมีแค่สองนะน้องนั้นผมให้ให้อยู่ข้างนอกนะ
ก็ต้องเอากล้องไป
เอาเอากี่คนครับ
นักข่าว
เอากี่คน
นักข่าว
เอาเอาหกคนเอาที่เข้าไปหกตรงนั้นต้องอยู่ด้านนอกนะครับ
นักข่าวอ่ะพี่
เขาให้ให้อยู่ด้านนอกหมดนักข่าวไม่ได้ให้เข้าครับ
งั้นก็ยื่นข้างนอกไง
เออ มันก็ยิงข้างนอก
ก็ยื่นข้างนอกดีกว่าค่ะ ถ้านักข่าวเข้าไม่ได้
อันนี้รับมันต้องมีคนไปส่งที่ธุรการแต่ว่า นักข่าวเราเราไม่ให้เข้า
ไม่พี่อ่ะส่งคนมารับข้างนอก
ไม่มีใครเขามารับ ทางเราจะครับ
เรือนจำนะคะ ไม่ส่งคนมารับนะคะ ต้องเราให้ต้องให้เราไปยื่นเองที่ธุรการนะคะ
ที่เราประสานดีกว่าว่ามีคนมารับไหม แล้วก็ออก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 เลขรับด้วย
ก็ก็คือ โดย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 ระเบียบมันไปอย่างนั้นผมก็แนะนำตามระเบียบเนาะ นู่นลองโทรถามที่ผอชัยรัตน์ ว่าจะมีเขาเขาเขาต่อรองมาว่าอันนี้
ใช่มี
จะให้สื่อมวลชนเข้าแต่เราได้รับคำสั่งว่าสื่อมวลชนห้ามเข้า ก็จะโอเคไหม
ผมรอสักครู่นะครับ
ขอโทษขอทางนะครับ
ใช่นะคะเพนกวินติดโควิดนะคะ จากในเรือนจำค่ะ หลังจากที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็คือมีข่าวว่าน้องปูนที่ได้รับการประกันตัวไปก่อนเนี่ย ติดโควิดนะคะ คนอื่นที่อยู่ในห้องขังเดียวกันเนี่ย ก็เลยต้องตรวจ ก็ปรากฏว่ามีเพนกวิน มีฮิวโก้ แล้วก็มีฟ้านะคะ ที่ติดโควิดกันไปในนั้นนะคะ
เดี๋ยวเชิญรอตรงที่เต็นท์เลยครับเดี๋ยวจะมีเจ้าที่ผอออกมารับ
อ๋อ
เราจะได้ทำจะ
อ๋อเดี๋ยวจะมี
อืม
ได้ถ่ายตรงนี้เลย
เดี๋ยวรอรอรอที่เต็นท์สีสีฟ้าเลยครับ
รอที่เต็นท์ก่อนเลยครับ เดี๋ยวจะมีตัวแทนออกมารับนะครับ
งั้นเดี๋ยวตอนรับแต่ว่ารับตรงป้ายแล้วกันนะคะ
ถ้าถ่ายตรงนี้ได้ได้ไม่เป็นไร
อ่าค่ะ
รอที่เต็นท์เลยครับ
ค่ะพูดดีๆค่ะ
ครับครับ เดี๋ยวจะได้ถ่ายตรงหน้าเลยครับ
ก็อย่างที่ทราบไปนะคะทุกคนว่าจริงๆแล้วมารยามารยาทของผู้คุมที่นี่ก็ไม่ค่อยดี
พอบอกว่ามีคนออกมารับแล้ว
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าเป็นที่ก็ว่าจะ
ก็ตามที่เห็นค่ะ น้ำเสียงที่เขาใช้พูดกับประชาชนเนาะที่มายื่นนะคะ
คือสังเกตว่าเนี่ย เวลาน้ำเสียงเขาเป็นยังไงอ่ะแปลว่าเขาก็ใช้น้ำเสียงแบบนั้นแหละกับกับนักโทษและอาจจะแย่กว่านั้น
ปะปะ ครับเจนครับ ขอบคุณครับ ก็เขามาให้นั่งรอแถวๆนี้นะคะ เดี๋ยวเขาบอกว่าจะมีผอ.มารับใช่ไหมเมื่อกี้
ไม่ได้บอกว่าจะมีผอมารับ
อืม
แต่ติดต่อผอว่าประสานมาทำอะไร
อ๋อ ก็เดี๋ยวเราก็นั่งรอกันก่อน
แต่ว่าคาดหวังว่าถ้าเป็นผอมารับก็ดี
ก็จะได้มี
ถือถือถือ
ได้ได้
กูจะเซ็ตอุปกรณ์
เอามาทำ
ถือก็
อ่า นี่
ค่ะ สวัสดี
ครับตอนนี้ก็ทางตัวแทนของเรือนจำนะครับก็ออกมารับหนังสือกับของลุงแล้วก็พี่แหวนแล้วนะครับ นี่อันนี้ป่ะ ขาตั้ง
ที่นี่จะมีแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ถือว่ารับเรื่องแล้ว ได้ ได้เหมือนกัน ได้เหมือนกัน
ได้ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ก็อันนี้เป็นหนังสือข้อเรียกร้องเกี่ยวกับมาตรฐานการจัดการโควิดในเรือนจำก็ มีตามรายตามรายข้อสิบข้อด้วยกัน
ก็อย่างน้อยๆเนี่ย เรา
แล้วก็อยากจะขอให้ทางเรือนจำเนี่ยใส่ใจ ผู้ต้องขังนะคะไม่ว่าจะเป็นคดีการเมืองหรือคดีทั่วไปใดๆก็แล้วแต่ ซึ่งคลัสเตอร์ในเรือนจำมันไม่สมควรที่จะเกิดขึ้นเลย เป็นสถานที่ปิดที่สามารถควบคุมได้ แต่ก็มีการระบาดนะคะ แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยประชาชนโดยทั่วไปไม่ว่าจะเป็นญาติหรือประชาชนทั่วประเทศเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยว่าในเรือนจำนี้มีผู้ติดเชื้อกี่ราย ตายกี่ราย เขียวเหลืองแดงดำกี่รายในแต่ละวัน ซึ่งจริงๆแล้วมันควรจะขึ้นบอร์ดพร้อมๆกับรายชื่อผู้ต้องขังแต่ละประเภทที่ขึ้นบอร์ดอยู่แล้ว แต่อยากจะให้เพิ่มมาอีกนิดนึงได้ไหมคะว่า detail ของผู้ติดเชื้อในแต่ละวันเนี่ยมีเท่าไหร่
จริงๆที่ผมเรียนเราช่วงแรกที่ติดเชื้อเนี่ย ก็ได้มีญาติมาสอบถามเรา แรกที่ว่าญาติ แจ้ง ตั้งแต่แรกเราเป็นลงแรกเราก็ไปลงในเฟซบุ๊กของเราแต่เป็นครั้งแล้วเราจะลงไลน์แจ้งได้เลยแล้วเราก็จะแจ้งว่าติดเชื้อไม่ติดเชื้อแล้วก็ที่เนี่ยนะครับผู้ต้องขังนะครับจากที่เคยติดเชื้อเรือนจำเกิดที่ตอนนี้ขึ้นไปที่ที่ราย เพราะที่เราเนี่ย เราทุกคนก็มาศึกษาว่าทำยังไงเพราะเราจะดูแลอย่างดีแล้วส่งโรงพยาบาลเข้าเรือนจำดังนั้นผู้ต้องขังเราเนี่ย สบายใจได้เลยนะครับเรื่องการดูแลและเรื่องการสอบสวนเราไม่เคยสอบสวนถ้าตัวเจ้าตัวยินยอมให้เปิด เพราะว่านี่เป็นข้อมูลส่วนบุคคลเราจะมีหนังสือที่ตัวถ้าตัวรายนี้ยินดีให้เปิด เราเปิดเผยให้เราแต่เราจะแจ้งเฉพาะญาติเราจะไม่เปิดเผยก็คือถ้าญาติมาถามด้วยความเป็นห่วงผู้แจ้งมาเราตรวจสอบเป็นญาติจริงนะครับตัวผู้ต้องหายินยอมไม่เปิดเราจะแจ้งเลย ที่นี่เราแจ้งมาโอ้โห จนปัจจุบันนี้เรา ไม่ไม่ค่อยติดเลยนะน้อยมากแต่ที่เจอบ่อยๆก็คือจะเป็นห้องกักโรคเพราะทุกวันนี้เราจะสร้างสร้างพื้นที่พื้นที่หนึ่งสำหรับผู้ต้องขังที่เข้ามา แล้วเราจะมีการกักตัวแล้วก็มีการตรวจ ตามรอบนะครับทุกหนึ่งวันทุกสิบสี่วันแล้วก็เป็นถึงที่ถ้าเจอปุ๊บเราก็จะตรวจ
ค่ะ แล้วตัวเจ้าหน้าที่เองมีการสวอปมีการตรวจหาด้วยหรือไม่คะ
มีครับมีครับนี่ก็เพิ่งสวอปไปเมื่อเมื่อวานนี้เพิ่งสวอปไปทั้งเรือนจำนะครับแล้วก็คนที่จะเข้าไปภายในเนี่ยก่อนที่จะเข้าไปภายในได้ต้องสวอปก่อน
อ่าทุกๆสามวัน
แล้วผลไม่ติดเชื้อเข้าไปได้ ส่วนเจ้าหน้าที่อยู่ด้านนอกอย่างผมเนี่ยก็จะมีรอบตามคนรอบปกติเพราะเราจะเข้าภายในไม่ได้ เราก็จะสวอปไปตามรอบเนี่ยผมก็ออกเมื่อวานผมก็ไปติด
อ่า
สวอปกันโอ้ไม่รู้กี่ครั้งนะครับ แรกๆนี่สวอปทุกเจ็ดวันเลยนะครับหลังๆนี่ก็คือด้วยวัตถุอุปกรณ์ของเครือครับแล้วก็ เพราะว่า
อ่าแล้วก็เรื่องที่สองที่อยากจะวิงวอนแล้วก็ร้องขอนะคะเรื่องการเยี่ยมญาติของผู้ต้องขังทางการเมือง
ครับ
ซึ่งตอนนี้เหมือนกับว่าโดนจำกัดสิทธิ์โดนริดรอนสิทธิ์ไม่ให้มีการเยี่ยมญาติได้ไม่ให้มีการเยี่ยมทนายแล้วก็เรื่องเงินในคุกก็ยังเข้าไม่ได้การตีของเยี่ยมก็ยังไม่ได้ค่ะท่านแล้วก็ผู้ต้องขังนี้ติดเชื้อมาด้วยนะคะแล้วก็มารักษา
ผมผมชี้แจงอย่างนี้ครับคือผมว่ามันไม่มีเลยนะครับตอนสมัยน้องพึ่งอยู่ไผ่ อยู่ที่อยู่เนี่ยคือเราจะมีการเยี่ยมระบบออนไลน์ญาติทนายนี่มาเยี่ยมได้เลย แล้วก็การยื่นของเนี่ยไปถามไผ่ก็ได้ครับถามถามติ้งก็ได้
แต่แต่เมื่อวานนี้ทนายมาเยี่ยมแล้วเขาไม่ให้ไม่ให้
ไม่ได้อยู่ที่นี่ครับ
อ๋อก็คือก็คือโคกับทางทางโรงพยาบาลราชทัณฑ์ด้วยหรือไม่คะ
ไม่ไม่โทรครับเวลาผู้ย้ายไปเราจะตัวย้ายไปเราก็ติดต่อเยี่ยมที่ทางโรงพยาบาล
อ๋อก็คือต้องไปถามที่ทางราชทัณฑ์ใช่ไหมทางโรงพยาบาล
ใช่ทำที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ใช่ครับตอนเขาอยู่ที่นี่เยี่ยมได้ปกตินะครับถามเจ้าตัวเลยก็ได้
โอเค โอเคอันนี้ก็เป็นที่อันนี้ก็เป็นที่ชัดเจนนะคะ
อันนี้อันนี้ชัดเจน ชัดเจน
ค่ะขอบพระคุณมากนะคะ
คนขังลำบาก
ถามได้เลยครับว่าตอนอยู่เป็นยังไงถามได้เลย ยินดีแล้วผมก็ได้คุยกับคุณ
ก็ อยากให้ทำตามข้อเรียกร้องของเราคือมันก็เราเขียนมาค่อนข้างละเอียดก็ละเอียดให้ฟังได้ละเอียดมากแล้วก็ไปปรับปรุงบ้างอย่างเมื่อกี้ที่ที่พูดว่าแบบ swab เจ็ดวันจริงๆเราก็อยากให้ swab อีกสามวันมากกว่าเพราะว่า มันเป็นมันเป็นเคสแบบเคสศึกษาจาก เคสแบบพวกเราเราถูกนะคะที่ว่าจริงๆแล้วเพื่อนๆเรามันไม่ได้ติดจากแต่แต่มันติดจากเจ้าหน้าที่เพราะว่ามันอยู่รวมกันหมดเลยไม่ได้มีการเพิ่มเติมด้วยเพราะงั้นเนี่ยมันก็น่าจะระวังเพิ่มเติมเนี่ยค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่ครับที่ที่บอกเจ็ดวันคือมันเพิ่มเพิ่มก่อนการเนี้ยมันเป็นผมควบคุมโรค ว่าวงรอบตัวมัน เราก็เลย swab ตามวงรอบเพราะว่า swab ก่อนหรือ swab หลัง เรา อันนี้เราไม่ได้คิดเองนะทุกอย่างอาจจะมาจาก โลกก็มา เพราะว่าเราเคยคิดแล้วว่าถ้าเรา swab สามวันห้าวันกับเรา swab เจ็ดวันผลต่างกันไหม สิ่งที่สำคัญก็คือเราต้องแยกน้องๆเนี่ยให้เป็นกลุ่มเล็กๆแล้วเวลาเราเจอปุ๊บเรารีบตรวจเลยรักษาเลยน้อง อันนี้คือ
ครับ อันนี้ มีเจ้าหน้าที่นะครับ เข้ามา รับหนังสือจากลุงไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คาดหวังว่า ตัวหนังสือน่าจะเข้าไปจนถึงผอ.
ยื่นยื่นยื่นใบค้างใหม่หน่อยครับ
ยื่นยื่นซ้ำหน่อยได้ไหมเอ่ย
ยื่นยื่นยื่นค้างไว้ให้หน่อยครับ
นะครับ ก็เท่ากับว่าตอนนี้นะครับ มีตัวแทนของเจ้าที่ราชทัณฑ์นะครับเข้ามารับหนังสือไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คาดหวังว่าตัวหนังสือ หนังสือฉบับนี้น่าจะเข้าไปจนถึงผอ.ของเรือนจำพิเศษได้นะครับ
ค่ะตอนนี้ก็อยากจะฝากไว้ในเรื่องของสุขอนามัยแล้วก็มาตรฐานการบริหารจัดการ อยากจะให้ทางเรือนจำเนี้ยมีมาตรฐานเดียวกับ ดับเบิลยู เอช โอ หรือมาตรฐานสากลทั่วไปที่ทั่วโลกเขายอมรับนะคะ ว่าผู้ต้องขังไม่ว่าเขาจะมาติดคุกไม่ว่าเขาจะเป็นผู้ต้องขังในคดีอะไรใดๆก็แล้วแต่เขาก็คือคนเหมือนกันนะคะไม่ใช่เฉพาะนักโทษการเมืองเหมือนกัน นะคะ คือ ที่ผ่านมาเนี่ยเราเราเคยเราเราไม่เคยได้รับทราบข้อมูลจากภายในเลยว่ามีผู้ติดเชื้ออยู่ประมาณเท่าไหร่ แต่พอเรามา action เมื่อคราวที่แล้ว เราก็ได้ข้อมูล แต่พอตอนนี้มันก็เริ่มเงียบไปอีกแล้วนะคะฉะนั้นเนี่ยพ่อแม่ทุกคนที่มีมีลูกที่อยู่ข้างในแล้วก็เป็นห่วงนะคะก็ใส่อะไรที่ฝากไว้ มันเรื่องของรู้สึกว่ามีคนมาติดเด็ก
กินปลาได้ยังไง น้องแกเนาะ
ตัวเดียว
ทำไม เพราะว่าเปิดหน้าเขา
แต่ก็เชียร์ก็ความตายถัดไปเหมือนกันนะคะคือตอนนี้ก็ยังเจาะคออยู่ ค่ะก็ยังเจาะคอยังยังยัง
แต่ว่า
งั้นเดี๋ยวรอหนังสือนะคะเรียกรับ
ว่าถ้าเขาเป็นของเราอะเราก็อยากเห็นนะ
ขอบคุณมาก
ครับ ครับ อันนี้ก็ เสร็จจากหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปนะครับ ก็คือโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ ก็เดี๋ยวขออนุญาต ขออนุญาตปิดไลฟ์ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปกันต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ
สัมภาษณ์หน่อยไหมหมายถึงว่าไปถ่าย เผื่อมันมีตอบคำถามอะไรแล้วแบบ
อ๋อ
นึกออกปะ
ก็ก่อนก่อนปิดไลฟ์เดี๋ยวเรา มาดูสัมภาษณ์กัน หน้าสื่อนะครับ
ขอประกันตัวตามสิทธิ์ที่พึงมีได้สำหรับแกนนำราษฎรและแนวร่วมอื่นที่ถูกคุมขังอยู่นะครับ มีใครเอาเรื่องนี้ นะครับก็ขออนุญาตนะคุณรู้เป็นยังไงเอาอย่างนี้ดีกว่า เอาตั้งแต่เดือนสิงหามานี่แหละการชุมนุมหรือว่าจุดของธรรมศาสตร์มาอย่างเงี้ยเนาะก็มีการนำสู่ความประกันบ้างถูกผู้มองการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะพวกนี้แหละ สิงหาคมที่ผ่านมาเป็นยังไงหลากหลายกลุ่ม
ก็ คือเรามองว่ามันก็เป็นแบบมันเป็นพลวัตของการเคลื่อนไหวนะคะว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นตลอดเวลาตอนนี้
ไม่เห็นเลย
เราอาจจะมองว่าคือมันรุนแรงขึ้นแต่ว่าถ้าโดยภาพรวมเนี่ยเรายัง เรายังเห็นนะคะว่ามันยังอยู่ในบาร์ของสันติวิธีอยู่ เนาะแล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้ชุมนุมทุกคนก็ทำอยู่ในแผนนะคะแล้วก็เราก็จะเน้นย้ำในทุกๆครั้งที่เรามีโอกาสนะคะว่า ก็ขอให้ยึดมั่นในแนวทางนี้ไว้เพราะว่าเราเชื่อจริงๆว่าแบบ ความรุนแรงเนี่ยมันจะไม่ได้ก่อให้เกิดชัยชนะแต่ว่า แต่ว่าสันติวิธีต่างหากที่มันจะเป็นทางออกให้กับสังคมเรา เพราะว่าประเทศไทยเรามีบทเรียนมาเยอะแล้วค่ะว่า พอมันมีความรุนแแรงเกิดขึ้นเมื่อไหร่เนี่ยมันกลายเป็นว่าภาครัฐเนี่ยสามารถใช้ตรงนี้มันมาเล่นงานเราได้ คือมันก็ เป็นเหตุผลว่าทำไมตั้งแต่แรกที่เราเริ่มต้นมาเราถึงพูดว่าการครั้งนี้มาตลอดแล้วเราพยายามสร้างความชอบธรรมให้กับ ม็อบเองมาตลอดว่าเนี่ยม็อบมันจัดได้เพราะม็อบมันไม่เคยมีความรุนแรงม็อบมันจัดได้เพราะว่ามันมีความชอบธรรมตามสิทธิของรัฐธรรมนูญตามสิทธิในการแสดงออกการ เอ่อตามสิทธิของเอ่อสิทธิมนุษยสิทธิมนุษยชนสากลเนี้ยค่ะก็ จริงๆก็ตอนนี้ถามว่าเป็นห่วงพี่น้องไหมก็เป็นห่วงเพราะว่า เรื่องความปลอดภัยอะค่ะคือเราไม่เราไม่เคยคิดว่า มันจำเป็นที่จะต้องมีใครมาเจ็บตัวเลยหรือกระทั่งแบบ แม้แต่เจ็บเล็กเจ็บน้อยก็ตามจนกระทั่งถึงชีวิตเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นกับคนที่เพียงแค่เรียกร้องว่าอยากให้อะไรดีที่ดีขึ้น
เหมือนว่าทุกครั้งที่กลุ่มเคลื่อนไหวที่มีองค์กรชัดเจนอย่างเงี้ยเนาะอย่างแนวร่วมธรรมศาสตร์หรือว่ากลุ่มราษฎรต่างๆเวลาจัดกิจกรรมก็อยู่บนพื้นฐานสันตินั่นแหละแต่หลังยุติกิจกรรมหรือว่าช่วงปลายๆก็จะมีมวลชนเหมือนไปปะทะกับคอผอเรียกว่าอย่างนั้นเราจะให้น้ำหนักกลุ่มมวลชนกลุ่มนี้ยังไงโดยเฉพาะอย่างอย่างแนวร่วมธรรมศาสตร์อย่างเงี้ยถือว่าเป็นแกนนำหลักด้วย ให้น้ำหนักหรือว่ามองมองกลุ่มมวลชนลักษณะนี้ยังไงที่อาจจะไปว่าเป็น ทะลุแก๊สอะไรอย่างเงี้ย
คือเราก็ มองว่าเขาก็เป็นมวลชนอย่างเราเนี่ยแหละเขาก็มีความโกรธเกลียดรัฐบาลเหมือนกับเราเขา มีสิ่งที่อยากอั้นตันใจมานานถ้า มองดูเนี่ยเราคิดว่ามันมันเหมือนกับการที่ ประเทศนี้มันเลวร้ายจนเขาทนกันไม่ไหวมากกว่า เรามองว่าอย่างนั้นนะมัน มันเป็นความอัดอั้นของคนในขณะที่เนี่ยตอนนี้ สถานการณ์บ้านเมืองเลวร้ายลงมากๆทั้งในตัวสภาเองรัฐบาลเอง รวมถึงเรื่องวิกฤตการณ์โควิดเนี่ยค่ะทุกอย่างมันแบบประดังประเดเข้ามาถาโถมกันไปหมด แล้วคือเราไม่อยากให้ปลดปล่อยขึ้นนะคะเพราะเราก็เข้าใจดีว่าความโกรธนั้นอ่ะมัน ความคับแค้นความโกรธเกรี้ยวความโกรธแบบนั้นมัน มันแย่แค่ไหนคือเราอยากให้มองเขาว่ามัน เขาคงอาจจะไม่ได้แบบอยากมาตีอยากมาปะทะขนาดนั้น แต่ว่าด้วยความที่โอเคเขาเห็นความรุนแรงจากฝั่งรัฐใช่ไหมบางทีเราก็เขาก็อยากจะ ตอบโต้กลับบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย การตอบโต้จากฝั่งมวลชนเรากับการตอบโต้จากฝั่งรัฐเองอ่ะมันไม่เคยเท่ากัน ด้วยความที่รัฐเนี่ยมันมีอำนาจอยู่ในมือใช่ไหมคะมันมีอาวุธมันมีทุกอย่างมีคน มีปืนมีกระสุนยางมี แก๊สน้ำตาแต่ว่าสุดท้ายแล้วมวลชนของเรามันมีอะไรบ้างมีแค่สองอย่าง มีสีมีพลุเนี่ยซึ่งสุดท้ายแล้วพลุเนี่ยมันก็ไม่ได้ทำร้ายใคร นะคะมันอาจจะแค่สร้างความตกใจนิดหน่อยแต่ว่ามันก็ไม่ เขาไม่ได้ยิงใส่คนหนูไม่ได้ทำอะไร แต่ตอนนี้หนูคิดว่าเราต้องถามหาตรงนี้ซะมากกว่าว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ใครกันแน่ที่เป็นคนยิงเด็กอายุสิบห้าคนนั้น แล้วทางสกสเนี่ยต้องให้คำตอบกับเราให้ได้ว่ากระสุนปืนนั้นเนี่ย มันถูกนำมาออกจากใคร เป็นตำรวจหรือไม่สกสต้องมีคำตอบ
เดี๋ยวก่อนมาคุณแหวนทิ้งท้ายคุณรุ้งก็คือแนวร่วมธรรมศาสตร์เอายังไงต่อแกนนำสองคนอ้าวกำลังจะประสานมารักษาที่โรงพยาบาลของนิวกับเพนกวินการเคลื่อนไหวของแนวร่วมธรรมศาสตร์เป็นยังไงบ้างเอ่ยหลังจากนี้
การเคลื่อนไหวของแนวร่วมธรรมศาสตร์ยังไปต่อค่ะ ตอนนี้อาจจะมองว่าเออเรายังไม่ทำอะไรมากแต่เราก็พยายามจะทำงานเล็กงานน้อยไปเรื่อยๆเช่นการยื่นหนังสือในวันนี้ แล้วก็ เราจะพยายาม support กลุ่มทะลุฟ้าอย่างเต็มที่เท่าที่ทำได้ นะคะ คือบางทีเราอาจจะไม่ได้เคลื่อนไหวทุกวัน แต่ว่าเป้าหมายของเรายังเหมือนเดิม อุดมการณ์ของเรายังเหมือนเดิม และเราจะพยายามทำทุกวิถีทางที่จะพาทุกคนไปถึงชัยชนะที่ เราบรรลุสามข้อเรียกร้องให้ได้ โดยที่เรายังยึดมั่นในแนวทางของเสรีอยู่
ครับเดี๋ยวก็ได้ติดตามเนาะเดี๋ยวขออนุญาตนั่งกับคุณแหวนในฐานะนี่แหละหน่วยปฐมพยาบาลอาสา เอาเรื่องเอาแนวปะทะเลยที่เท่าที่สังเกตแม้ว่าจะมีองค์กรภาคประชาชนต่างๆไปดู สังเกตการเยาวชนหรือเด็กในที่ชุมนุม
นะคะ
โดยเฉพาะในแนวปะทะคุณแหวนสังเกตการมาเป็นการปะทะอะไรต่างๆมันมันเป็นยังไงแล้วเราควรจะจะตั้งหลักยังไงคือบางทีบางคนก็มองว่าเด็กสิบห้าอะไรเงี้ยมันคืออาจจะไปร่วมกิจกรรมได้แต่ว่ามีเวลามีเหตุการณ์มันฝ่ายรับฝ่ายพยาบาลหรือควรที่จะเอาออกมาไหมอะไรมองยังไงครับอย่างนี้สื่อสารถึงถึงทุกฝ่ายแหละที่เกี่ยวข้อง
ใน คือ ค่ะ นะคะ
ในกรณีเด็กในม็อบ
อ่าก่อนอื่นเลยก็อยากจะสื่อสารไปถึงฝ่ายรัฐบาลนะคะว่าอาวุธและการสลายการชุมนุมของทางรัฐบาลเองเนี่ยไม่ได้เป็นไปตามมาตรฐานหลักสากลเลยแม้แต่นิดเดียวนะคะโดยเฉพาะล่าสุดที่เราอยู่หน้างานในวันที่น้องลูกนัดโดนยิงที่เบ้าตานะคะซึ่งตอนนั้นน่ะมีอ่าเราอยู่หน้างานแล้วก็มีกระสุนกระสุนยางและแก๊สน้ำตาลงมาอย่างต่อเนื่องซึ่งมีผู้บาดเจ็บที่โดนยิงที่เบ้าตาไม่ต่ำกว่าห้าคนในวันนั้นที่เข้ามารับการรักษาและก็ขอความช่วยเหลือจากเต็นท์เรานะคะแล้วก็ในระยะที่ของน้องนัทที่โดนยิงนั้นก็คือยิงพร้อมกันทั้งสามคนทำให้เกิดความแตกตื่นโดยเฉพาะเด็กที่อายุไม่ถึงเด็กเนี่ยมีอยู่ในในพื้นที่ชุมนุมเยอะมากซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกแปลกมากกว่าทุกทุกม็อบที่ผ่านมานะคะการสังเกตการของเราเนี่ยเราเป็นห่วงในในเรื่องของของเด็กนะคะมูลที่เด็กต้องลงแล้วมูลนิธิเด็กต้องลงมาภาคสนามตรงนี้แล้วต้องมาดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับสังคมนี้แล้วสิ่งที่น้องๆมีก็คือพลุควันแต่สิ่งที่รัฐบาลมีก็คืออ่าน้ำที่ผสมสารเคมีแก๊สน้ำตากระสุนจริงและกระสุนยางที่ใช้ตอบโต้ต่อม็อบ ในแต่ละครั้งนะคะแล้วก็ความสูญเสียที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนี้ รัฐบาลยังไม่เคยออกมารับผิดชอบอะไรใด ๆ ต่อประชาชน ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุม โดยผิดหลักการโดยที่ขัดแย้งย้อนแย้งกับมาตรฐานสากล ที่มีและปฏิบัติอย่างจริงจังนะคะ รัฐบาลเนี่ยควรจะออกมารับผิดชอบ และก็ควรที่จะแถลงนโยบายการสลายการชุมนุมจริง ๆ ว่ารัฐบาลเนี่ยใช้อาวุธอะไรได้บ้าง แต่สิ่งที่สื่อแล้วก็สิ่งที่ประชาชนเห็นในทุกๆวันเนี่ยมันมีมากกว่ากระสุนยางนะคะ ซึ่งการใช้ เอ็ม สิบหก ในการสลายการชุมนุมเนี่ยเหมาะสมหรือไม่ การใช้อาวุธสงครามที่เข้ามาระงับเหตุการชุมนุมเนี่ยมันไปสร้างความโกรธแค้นแล้วก็ชิงชัง รัฐบาลสร้างความแตกแยกมากเกินไปแล้วตรงนี้นะคะ อยากจะให้ออกมาอ่าแก้ไข ถ้ามีคนกลางที่ออกมาตรงนี้ได้เนี่ย เป็นเป็นยาใจระหว่างสองฝั่งเนี่ยจะมีไหม แล้วก็เป็นกลางจริงๆไหมนะคะ คือตรงนี้นะสิ่งที่รัฐบาลต้องแก้ไขให้เร็วที่สุดก็คือ การปฏิบัติต่อผู้ชุมนุมขอให้ปฏิบัติอย่างถูกต้องตามหลักสากลที่แท้จริงไม่ใช่เอากระสุนจริงมายิงประชาชนจากเงินภาษีของประชาชน และคุณยังกล้าพูดอีกนะว่าแก๊สน้ำตาที่มาสลายการชุมนุมนั้นมาจากเงินภาษีประชาชน คุณพูดคำนี้ นะคะ ตรงนี้ก็ขอฝากสื่อช่วยติดตามด้วยนะคะ ว่าการลงพื้นที่แต่ละครั้งเนี่ยค่อนข้างเสี่ยงกับหน่วยแพทย์ และก็ทุกคนเสี่ยงเสี่ยงอันตรายตรงนี้หมด โดยเฉพาะหน่วยแพทย์ที่เป็นเป้าหลักนะคะ
คุณอย่างกลุ่มของคุณแหวนเหมือนว่าเคยไปยื่นเรื่องกับองค์กร ต่างประเทศอะไรเงี้ยองค์กรระหว่างประเทศเกี่ยวกับเรื่องประมาณอย่างนี้ด้วยด้วยไหมครับเป็นความคืบหน้า
ใช่ค่ะ ใช่ อ่าเคยไปยื่นมาแล้วทั้งสถานทูตญี่ปุ่นแล้วก็อ่า ยู เอ็น นะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ความคืบหน้าอะไร ก็ยังเป็นแค่อ่ายื่นให้ให้รับทราบว่าในเมืองไทยเนี่ยมีการสลายการชุมนุมโดยผิดหลักสากลจริงๆนะ ซึ่งต่างชาติเขาก็อ่าได้รับเรื่องไปแล้ว แล้วก็อยู่ในขั้นตอนปฏิบัตินะคะ ว่าจะขอเจรจากับทางรัฐบาลไทยอย่างไรได้บ้าง
ครับผมขอบคุณครับรบกวนเท่านี้เนาะเพราะต้องไปยื่นเดี๋ยวตาม
ครับผม
จะไปต่อ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือการพูดคุยโดยคุณรุ้งปนัสยาแล้วก็คุณแหวนภัทรธิดาธรรมกายนะครับ
โอเค ครับผมก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราไปติดตามต่อที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับขออนุญาตปิดไลฟ์ครับ
ท่านบอกว่าแน่นอน support ทะลุฟ้าในส่วน